สองห้าเก้า
ออกแล้ว สองหก สองสี่
โอ้เฉียดเนาะ
ห้าเบอร์
เที่ยวอะไรคะ
สี่
บาท
เฉียดเลย
เอาของมาสั่งได้นะคะพี่มาเที่ยวอ่ะ
เลขกระหมดแผง
เจ็ดสามเจ็ด
เฉียดฉิว ตรง
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยหนึ่งหนึ่งสามสามอ่ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ไม่ได้เฉียดเลย
ห้า
เลขที่ออก แปดสองเก้า
ลอง ลอง ลงไปสิ จ่ายแล้ว
นี่เธอสแปดแปด อยู่แต่หนึ่งเก้า สี่สี่ศูนย์
จ่ายแล้ว
สองหกเก้าเจ็ด
หนึ่งสี่
ใหญ่จัง
หนึ่งศูนย์สี่สี่ ลองแล้ว เจ็ดสิบบาทแล้ว เจ็ดสิบบาทนี่ก็
ลงเว็บไซต์ค่ะพี่
ครับ